โอเคครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึง Youpik ไปลง Lazada นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะลงโปรแกรมให้อยู่ในโฟลเดอร์ Document iMacro Data Source แล้วก็ Youpik นะครับ ก็ ที่เราจะต้องเตรียมก่อนเนี่ยก็คือ Option Price Tag แล้วก็ URL Product นะครับให้ลาก 3 ตัวนี้แล้วคลิกขวานะครับ Edit with Notepad++ โอเค ก็มาดูที่ ตัว URL product ก่อนนะครับ ผมขยาย จริงๆ URL product เนี่ย มันเลือกได้แค่ เราต้องใส่ไอ้เจ้า U choice เนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าลิงก์ของ ไอ้ Youpik เนี่ย Youpik U choice เนี่ย ต่อให้เราเลือกหมวดไอ้ลิงก์ข้างบนมันก็ไม่เปลี่ยนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเลือก แบบหน้าแรกก่อน ให้มันกลับ นี่มันคือ default ของมันนะครับ Default ของมัน แล้วก็สิ่งเราต้องทำก็คือเราต้องเลือกหมวดหมู่นะครับ เลือกหมวดหมู่ตรงนี้ เขียนเข้ามา เอาแบบเขียนให้ถูกต้องตามเขาก็ วิธีการถ้าแบบให้เป๊ะๆก็คลิกขวาที่หมวดหมู่นั้นเลือก inspect element นะครับเปิดด้วย Pure Moon นะครับ เปิดลิงก์ Youpik U Choice ด้วย Pure Moon พอเปิดปั๊บแล้ว copy ตรงนี้ฮะ มันจะมีคำที่ถูกต้องอยู่นะครับ ก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ ด้านหลัง รูป ใช้ ตรงนี้มันจะNotepad Plus เนี่ยมันจะลบยากหน่อยนะครับ โอเคเนี่ยไหมครับมันจะยากอาจจะต้องเขียนเองนะครับ มีฟันหนูปิดลิงก์ก่อน แล้วก็ใส่ลูกน้ำนะครับ แล้วฟันหนูเปิด แล้วก็ตามด้วยเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ แล้วก็ใส่ฟันหนูปิดนะครับ นะครับ ต้องเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคือมันดูยากนะครับสำหรับ ภาษาไทยใน Notepad Plus นะครับ มันเหมือนกับเราเนี่ยเว้นวรรคแต่จริงๆมันไม่เว้นอันนี้ดูเหมือนเว้นนะฮะในตัวอย่างเนี่ยดูเหมือนเว้น เห็นไหมครับแต่พอลบปั๊บ มันก็ลบตัวสุดท้ายออกเลยนะครับ โอเค เราสามารถใส่ 1 บรรทัดเนี่ยได้ 1 ลิงก์เลยนะครับ พูดง่ายๆคือโปรแกรมเนี่ย มันจะดึงสินค้าทั้งหมดเสื้อผ้าผู้หญิงเสร็จปั๊บ มันจะดึงมาทั้งหมดเนี่ยมีกี่หน้ามันจะดึงจนหมดเลยนะครับ แล้วก็มาพอมันเสร็จแล้วมันค่อยไปของใช้ในบ้านที่เราได้ตั้งอีกบรรทัดที่ 2 ไว้นะครับอ่ะ นี่คือการใช้ URL product อย่าลืมกด save ด้วยนะครับ แล้วก็ผมปิดเลยต่อมานะครับ มาตัวตั้ง price ต่อมามาที่ ตรงนี้นะครับ option.csv นะครับบรรทัดที่ 1 เนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าจะส่งจากไหนนะครับ ไทยพิมพ์ 1 จีนพิมพ์ 2 ถ้าจะเอาทั้งหมดก็พิมพ์ 3 นะครับ นี่นะครับ คือพอเราเลือกหมวดหมู่แล้วนะครับ มันจะมีประเทศไทยกับจีนหรือว่า เอาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับคือเอาทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่กดติ๊ก แต่ถ้าเรากดติ๊กเนี่ย มันจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเนี้ยอย่างประเทศไทยก็เลือกประเทศไทย หรือถ้าไปจีนก็เลือกประเทศจีน แต่ถ้าเกิดเอาออกหมดเลยเนี่ย มันจะได้สินค้าทั้งไทยและจีนนั่นเองนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวเลขนะครับ1 2 3เนี่ยหลังลูกน้ำนะครับ จะใช้ระบบ search หรือไม่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถ search ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ อย่างเช่นเราจะเลือก ถุงเท้าแล้วกันนะครับ เราก็กดถุงเท้าแล้ว search ตรงนี้ โปรแกรมมันจะ search ให้อย่างนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ก็มันจะเอาแต่ถุงเท้ามาให้นะครับ ซึ่งมันไม่สามารถเลือกไทยจีนได้นะครับ ถ้าเราเลือก search อย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้มันก็จะเลือกใส่มาทั้งหมดนะครับ ถ้ามันเลือกถุงเท้ามันจะ ไอตรง URL product มันก็จะไม่สนใจนะครับ ใช้ระบบ search ใช่ผมพูดลืมบอกไปนะครับ ระบบ search เนี่ยก็ โทษทีนะครับ มันจะ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ ถ้าใช้ระบบ search เป็น1เนี่ย ทุกลิงก์มันจะกลายเป็นระบบ search มาเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องแก้เป็นถุงเท้าแทนนะครับ ผมลบ โอเค ต้องแก้เป็นถุงเท้านะครับ โอเคนะครับ แล้วมันก็จะไป search ที่ถุงเท้านะครับ ไอ้อันที่สองก็ต้อง ใช้ของใช้ในบ้าน ถ้าเราเลือกติ๊กตรงนี้เป็น1นะครับ ไม่ว่ากี่บรรทัดที่อยู่ใน URL product เนี่ย มันจะกลายเป็นคำด้านหลังเนี่ยจะกลายเป็นคำ search หมดเลยนะครับ ดังนั้นก็ต้องแยกให้ถูกนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวอย่างนี้ผมขอ แบบนี้ไปก่อนนะครับ ดังนั้น ระบบ search ผมไม่ใช้นะครับ ถ้า 1 คือใช้ 0 คือไม่ใช้นะครับ ต่อมาเคสนะครับ เคสเนี่ยก็ คือหมวดหมู่ของ Shopee ขอโทษทีครับหมวดหมู่ของ Lazada นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ source Youpik เนี่ยนะครับ เราสามารถ search ได้นะครับ อย่างเช่น เสื้อผู้หญิงใช่ไหม เสื้อ หญิง มันผมไม่รู้ว่าหมวดหมู่มันเป็นอะไรนี่นะครับ เสื้อผ้าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยสมมติ ตรงนี้นะครับ แล้วก็6806 มาใส่ 6806 มาใส่ตรงหลังด้านหลังนะครับ เคสคือหมวดหมู่ของ Lazada นะครับ แล้วทุกชิ้น ที่เราดึงมามันจะถูกเอาไปใส่ใน เสื้อผ้าผู้หญิงที่เราเลือกมาใส่ในตัวหมวดหมู่นี้นั่นเองนะครับ โอเค ถ้าเสร็จ 3 อย่างนี้แล้วกด save นะครับ ผมใส่เลข1ข้างบนเนี่ยก็คือผมให้ต้องการให้มันดึงจากไทยนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดเลย ต่อมา price tag เนี่ยเราสามารถตั้งได้เลยนะครับ ก็คือถ้าต้นทุนมา0ถึง200 บาทเนี่ย ผมตั้งว่าคูณ 2.7 เท่านะครับ ถ้า 201ถึง400 เนี่ยก็คือ ผมจะคูณ 2.4 อันนี้ตั้งเองได้เลยนะครับ เปลี่ยนแค่ด้านหลังได้อย่างเดียวนะครับ หลังลูกน้ำนะครับ แต่ ถ้า ด้านหน้าใส่ไม่ได้นะครับ แก้ไม่ได้ ขออภัยนะครับ ติดอ่างวันนี้ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ของราคา 55 บาทเนี่ย มันจะอยู่ในบรรทัดที่ 1 นะครับ แล้วก็คูณ 2.7 เลย โปรแกรมก็จะขาย 149 บาทนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ กดอย่าลืมกด save ด้วยนะครับพอใช้เสร็จแล้ว อ่ะ นี่คือการ ตั้งค่านะครับ การตั้งค่า ก่อนที่จะเริ่มรันโปรแกรมอ่ะพอเราเริ่มรันโปรแกรมเราก็เปิด Pure Moon ขึ้นมานะครับเบราว์เซอร์ที่ผมลงไว้ให้ จะเปิด หน้าเปล่าๆมาก็ได้นะครับ แล้วมาที่ iMacro นะครับ มุมบนขวานี้นะครับ เปิดปิดได้เลย นี่ตรงนี้นะครับ เราเลื่อนมาที่โฟลเดอร์ Youpik นะครับ กดที่ CR1T นะครับ อย่ากดดับเบิลคลิกนะครับ ใครดับเบิลคลิกแล้วด้านซ้ายไอ้ตัวนี้หายไปผมให้ผมแก้ให้ผมปรับ 500 นะครับ ดังนั้นอย่าดับเบิลคลิกกดแค่1ทีแล้วกด play อ่ะตัวนี้ผมเรียกว่าตัวข้ามหน้านะครับ ตัวข้ามหน้าก็ สมมุติเรา ใช้ ตัวข้ามหน้าก็คือ บางทีเราหยุดรันไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ สมมุติถ้าเราต้องการมารันต่อนะครับ เราสามารถใส่ตัวเลขได้เลย อย่างเช่นเราถึงชิ้นที่ 20 นะครับ เราก็มาใส่ชิ้นที่ 20 อยู่ถึงหน้า 4 ก็ใส่หน้า 4 แล้วกด continue มันก็จะข้ามไปหน้า 4 ไปชิ้นที่ 20 ทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิด error นะครับ ถ้าด้านซ้าย error นะครับ มันจะกลายเป็นสีเหลืองจังหวะแบบนี้ต้องแคปทั้งหน้ามาให้ผมนะครับ แคปทั้งหน้ามาให้ผม แล้วก็กดเอาลิงก์เนี่ย ลิงก์ที่หน้าที่มีปัญหานะครับ หน้าสินค้าที่มีปัญหาเนี่ย ส่งมาให้ผมนะครับ ทางไลน์แล้วเดี๋ยวรอผมแก้ ระหว่างที่รอผมแก้ก็ให้ข้ามหน้าไปก่อนนะครับ อย่างเช่น ชิ้นที่ 20 มีปัญหา แล้วก็ข้ามไปชิ้นที่ 21 ก่อนนะครับ แล้วก็กด continue นะครับ มันก็จะข้ามชิ้นที่ 20 ที่มีปัญหาไปนะครับ โอเค แต่ในตัวอย่างผมเริ่มจากหน้า 1 ชิ้นที่ 1 เนี่ย ผมปล่อยว่างๆไว้ได้เลยนะครับ แล้วกด continue เนี่ยครับ มันก็จะไปที่เสื้อผ้าผู้หญิงประเทศไทยแล้วกดค้นหานะครับ มันก็จะเริ่มทำทีละตัวนะครับ ในระหว่างที่มันทำเนี่ย มันจะใส่ไฟล์ไว้ที่ result นะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่าเพิ่งเปิดขึ้นมานะครับ เพราะถ้าโปรแกรมรันอยู่แล้วเราไปเปิดเนี่ย ต่อให้มันรันมันก็จะไม่เซฟข้อมูลให้นะครับ มันจะรันของมันไปแต่ข้อมูลจะไม่เข้านะครับ เพราะว่าเราเปิดทิ้งไว้นะมันเซฟไม่ได้นะครับ โอเค เนี่ยด้านล่างมันจะเขียนว่า กำลังทำชิ้นที่ 2 จากทั้งหมด 100 ชิ้นนะครับ ของหน้าที่ 1 จากทั้งหมด 23 หน้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผม stop ไว้ให้ก่อนนะครับ แต่ให้จบชิ้นนี้เดี๋ยวผม stop นะครับ ตัวเลือกมันเยอะนะครับมันเลยนานโอเค นี่นะครับ เดี๋ยวพอมันถึง ล่างสุดมันจะข้ามหน้าไปหน้าที่2ให้เองนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดชิ้นที่100ให้ดูนะครับชิ้นที่100คือ เป็นรูปเมื่อกี้นะครับเป็นรูปเหมือนกางเกงในนะครับ โอเคเดี๋ยวมันก็จะเสร็จตรงนี้แล้วมันก็จะข้ามไปหน้าที่2นะครับ มันกำลังเกิดกดไปหน้า2นะครับแล้วมันก็ขึ้นอันใหม่นะครับอันนี้ผมไม่ทำละ ก็ให้ดูนะครับนี่คือหน้า2แล้วนะเห็นไหมฮะ นี่ครับหน้า2นะครับโอเค ก็เดี๋ยวมาดูไฟล์กันนะครับเป็นชื่อ result นะครับ นี่นะครับก็แบ่งเรียบร้อยนะครับ บอกว่าถึง หน้าที่เท่าไหร่ชิ้นที่เท่าไหร่นะครับอันนี้หน้าที่2ชิ้นที่1นะครับพอดีเมื่อกี้มันเซฟไปแล้ว1บรรทัดนะครับผมปิดไม่ทัน นะครับก็ เลข SKU นะครับเลข SKU เนี่ยจริงๆมันคือเอาตัวเลขก่อนที่ underscore นะครับ แล้วก็กดตัวเลขนี้นะครับมาเสิร์ชได้นะครับ จะได้สินค้าชิ้นนั้น นะครับซึ่ง SKU เนี่ยมันคือรหัส ของสินค้าตามด้วย ตรงนี้หลัง underscore เนี่ยก็คือชื่อตัวเลือกนะครับ ก็คือชื่อตัวเลือกตัวชื่อตัวเลือกอยู่นี่นะครับนี่นะครับผมก็เอามาบวกกับ SKU นะครับ และนี่ก็คือราคาที่บวกแล้วอันนี้สต็อกแล้วก็อันนี้ น้ำหนักนะครับ นี้ยาวกว้างสูงนะครับ อันนี้รูปตัวเลือกนะครับนี่รูปตัวเลือกนี้ชื่อตัวเลือกนะครับ โอเคนี่รายละเอียดสินค้า นี้รุ่นนะครับ แล้วนี้ก็รูปภาพนะครับบางถ้าหลายเขามีรูปภาพอื่นมีรูปหลายรูปก็จะอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยว ผมทำให้ดูนะครับว่า เอาให้ทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวมีวิดีโอการเอาไปลงใน Lazada เต็มๆอีกทีนะครับก็ผมให้ตัว Lazada Template มานะครับเดี๋ยวมีคลิกเปิดมาเลย โอเคแล้วก็ ให้เรานะครับ มาที่ result เมื่อกี้นะครับลบ2อันแรกออกก่อนนะครับ delete แล้วกดมาที่คอลัมน์ A เซลล์ A1 นะครับ กด1ทีนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดของข้อมูลนะครับ แล้วมาที่มุมล่างขวาเนี่ยนะครับ AA ไอเซลล์คอลัมน์ AA เนี่ย กด Shift ค้างกดเมาส์ซ้าย1ทีมันจะเลือกทั้งหมดนะครับ กด Copy นะครับ แล้วก็มาที่เซลล์ A5 ของไฟล์ Lazada Template นะครับ กด Ctrl V วาง มันจะวางทุกอย่างตรงเป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมลงตรงเป๊ะนะครับ โอเค รูปภาพอะไรมาหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็กดเซฟได้นะครับ แล้วก็เราค่อยเอาไปลงใน Lazada Seller Center นะครับ ไปอัพลงได้เลยนะครับ จริงๆที่จริงขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยมีแค่นี้นะครับ ก็พอเราเสร็จแล้วตรงนี้ไฟล์ result อย่าลืมเปลี่ยนชื่อหน่อยนะครับ เป็นอย่างผมทำเสื้อผ้าผู้หญิงใช่ไหมเมื่อกี้ สมมติเราเลือกใน URL product แค่เสื้อผ้าผู้หญิงแล้วก็แค่นี้นะครับอ๋ออันนี้ผมลืมปิดไฟล์ตรงนี้อย่าเซฟนะครับ ที่เราลบเมื่อกี้อย่าเซฟนะครับ โอเค โอเค เพราะเดี๋ยวเราพอเราทำหมวดหมู่ใหม่อ่ะ เดี๋ยวโปรแกรมมันจะสร้างไฟล์ชื่อ result มาใหม่อีกทีนะครับ คือที่เราเปลี่ยนชื่อเพราะว่าเราเอาไปลงใน Lazada หมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็การใช้งานประมาณนี้นะครับ มีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ